เราจะพาเดิน ไปชมน้ำตก ผาสวรรค์ชั้นเจ็ดครับ โอเค กำลังไปน้ำตกครับ ตามมาเลยครับ เส้นทางเดินง่ายๆเป็นแบบนี้ครับ มุดไปเรื่อยๆครับ เอา เพิ่งถึงน้ำตกธารสวรรค์ชั้นหนึ่ง โอ้ ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วครับ อ่างหินกินรี มาถึงชั้นสามแล้วครับ อ่างถ้ำแก้ว เราจะไปต่อชั้นสี่ครับ ขึ้นบันไดไป สวยงามมาก น้ำเยอะมากเลยครับ หลังจากที่ขึ้นมาจากทั้งชั้นสี่ เราจะมาเจอจุดนี้ครับ
ว้าวว้าวได้ยินเปล่านี่สวยงามมากเลย โอ้ คุ้มค่ากับการเหนื่อยขึ้นมาเลยนะเนี่ย
จากชั้นสี่ จะขึ้นไปชั้นห้าแล้วครับ ต้องไต่อย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางเดินเป็นอย่างนี้ครับ ระหว่างชั้นสี่กับชั้นห้า
ว้าวว้าวว้าวเห็นอะไรกันไหมเพื่อนๆโอ้ยอยากให้ใครเพื่อนๆมาเห็นจังเลย โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
กำลังขึ้นชั้นห้าครับ ว้าว ทางขึ้นชั้นหกครับ ต้องขึ้นตามบันไดตรงนี้ ขึ้นตามบันได เรามาถึง เราขึ้นมาถึงชั้นหกแล้วครับ ชั้นหก ผาพิรุณ เราจะขึ้นไปชั้นเจ็ดแล้วครับ ต้องไต่บันไดขึ้นมาอีก หลุดบันได เราก็จะมองเห็น ชั้นเจ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ว้าว สูงมาก ผาสวรรค์ สวยงามมาก ตกผาสวรรค์ ชั้นเจ็ด โอ้โห สุดยอด สูงมากเลยครับ แหงนคอตั้งบ่าเลย โอ้ โห โอ้
นี่คือน้ำตกผาสวรรค์อยู่จังหวัดกาญจนบุรี โอ้สวยงามมากโดยเฉพาะหน้านี้อลังการมาก สุดจะบรรยายเลยแหละต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเอง เพื่อนๆดูสิคะโอ้โห ยอด น้ำตกผาสวรรค์มีทั้งหมดเจ็ดชั้น ทุกชั้นสวยงามมาก และมากที่สุดก็คือชั้นนี้ชั้นเจ็ด สุดลูกหูลูกตาน้ำหลากหลายมาก โอ้โหสุดยอดเลย